สวัสดี <coughs> โอ้ย สวัสดีครับ พี่น้องชาวนักสู้บาคาร่า ผม อาจารย์กอไก่ วันนี้ก็ อันนี้เป็น take ที่สองละ เมื่อกี้ take แรกเนี่ยมัน ไฟล์มันอัดเป็น เอช ดี ไปเลยส่งเข้าไปใน ไลน์ไม่ได้ หรือจะไปส่งอีเมลก็ไม่ได้ มันใหญ่มาก มัน สองพัน กว่าเมก ไม่ไหว เอาใหม่ นะใจเย็น เย็นใจเย็นกัน เดี๋ยวก็ เก่งกัน กลัวเก่งแล้วก็ไม่เจอกันนะสิ นะอ่ะนี่ ทุกคนก็เตรียมไพ่มานะครับ เอามาสับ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 มั่วซั่วไป ทำให้มันแตกตัวกัน อันนี้ไพ่นี่มันเล่นมาแล้วมันก็โอเคมันก็ จำไว้นะครับว่า ในขณะที่เราฝึกไพ่ ฝึกเปิดไพ่แบบสูตรพริ้วไหวแบบเบสิกเนี่ย มันเป็นแบบ ไพ่เนี่ยไพ่สำรับเนี่ย มันเป็นไพ่ที่ไม่ได้มีการจัดเลย แต่ถ้าเกิด เล่นบาคาร่าจริงต้องใช้แปดสำรับ แต่อันนี้เราเล่นแค่เปิดให้รู้สูตรเท่านั้นเองว่าเออมันเดินยังไงตัวแทงเป็นยังไง ผมก็จะเริ่มจากสอนเบสิกไปเรื่อยๆ แล้วค่อยเข้ามาติดตามกัน นะครับ ผมอาจารย์กอไก่ก็จะพยายามส่งไปทีละช็อต ละช็อต จน ทุกท่านก็คงจะต้องรวบรวมกันเป็นเวอร์ชั่นเลยนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นเวอร์ชั่นสุดท้ายของผมที่ทำแล้ว ผมก็คงจะไม่มีทำอีกแล้ว ถ้าทำก็คงจะจะเป็นเรื่องเป็นราวเลย แต่นี่เรา การเอามาเปิดไพ่เล่นเนี่ยมันทำให้เราเข้าใจได้ง่ายๆ จำไว้นะครับว่าสูตรพริ้วไหวเนี่ยเราดูแบบ ศิลปะ เรามาดูแบบหลักคำนวณหลักศาสตร์หรือหลักอะไร แต่เราเอาหลักแค่ว่าหาหลักยึดให้ได้ทุกสูตรใช้ได้หมด ผมไม่เคยว่าสูตรใช้ไม่ได้ ใช้ได้ แต่ความแน่นอนความเสถียรมันเหมือนกันหมดแหละครับ แต่ว่า มันตายตัว ถ้าเราตายตัวเราไม่มีโจทย์ มันก็จบครับ สูตรก็คือ เราก็ไปฆ่าตัวตายนั่นเอง คิดไปเท่าไหร่ก็เสียเวลาเวลา เอาครับ เดี๋ยวลองเลย เดี๋ยวก็วายใหญ่โตขึ้นมาอีก ผม <laughs> สนุกสนุกกันนะ เอาครับ สูตรขึ้นต้นด้วยว่า เบสิกนะครับ ก็เราก็ไปเปิดบล็อกดูที่หน้าเบสิก สูตรมันก็จะวนอยู่อย่างนี้ น้ำเงิน น้ำเงิน น้ำเงินแดง น้ำเงิน น้ำเงิน แดง น้ำเงิน หรือแดงแดงแดงน้ำเงินคือภายในสี่ตัว มันจะมีชุดใดชุดหนึ่งเป็นสามตัว นะครับ ส่วนไอ้ชุดที่มันมากิน อ่า สูตรพริ้วไหวเนี่ยก็คือ เป็นไพ่คู่มังกรหรือปิงปองสี่ตัว นะครับหรือ ปิงปองคู่สี่ตัวหรือเออปิงปองสลับสีสี่ตัวนะตรงนี้เราต้องไปหาความเข้าใจเอาเองนะครับเพราะว่ามันเป็น ชาวบาคาร่าทั่วไปมันต้องรู้อยู่แล้วว่าเป็นยังไง ซึ่งมันจะเป็นสูตรตรงข้ามกับ พริ้วไหว ส่วนใหญ่เข้าไปทำกันเป็นไพ่พวกไพ่คู่แต่จริงๆมันก็อยู่ในนี้แหละแต่ถ้าเราเป็นตัวนี้ตัวเดียวมันก็เป็นทั้งหมดแตกฉานไปหมดไปดัดแปลงใส่นู่นใส่นี่กันมันก็เลย เละเทะกันมาหมด นะฮะเอาละลองดูพูดมากอีกละ ผมชอบคุยใครคุยกับผมรักผมเลย อืม จำไว้นะครับว่ามันจะอ่านจากตัวออก ดำเปรียบเสมือนเป็นน้ำเงิน แดง ก็คือแดง นะฮะก็คือไพ่ที่ออกสำเร็จเลยเราตีเป็นไพ่ที่ออกสำเร็จ ตาที่หนึ่งดำ ตาที่สอง แดง ตาที่สาม ดำ ตัวนี้ทุกคนก็คงจะทราบว่าต้องแทงอะไร แทงดำใช่ไหมครับแทงดำเราก็เปิดออกมาดูเลย การแทงไพ่เบสิกแทงเป็นชุดชุดละสี่ตัว นะฮะ นะครับดำนะฮะ มันถูกมั่งไม่ถูกมั่งช่างมันเราอย่าไป ไป หวังผลอะไรกับมันมากแต่ว่าเราฝึกเอาไว้ฝึกให้เข้าเข้าสมองเลยนะเข้าห้องน้ำจะทำอะไรนึกตัวเลขไม่ขับรถไปนึกชนเขานะเอาให้มันเป็นแบบว่า พอดีพอดี นั่งกินกาแฟ ดูโทรทัศน์มันใช้ได้หมดกับชีวิตประจำวันเราก็ไปคิดคิดเอาแล้วไล่ให้คล่องลื่นตลอดเวลาเหมือนกับสวด สวดมนต์นะครับอ่านะพอครบชุดถูกปุ๊บ คราวนี้เราก็เริ่มอ่านแล้ว มันจะมีโจทย์ออกแล้วก็คืออ่านถอยหลังไปสามตัว ดำดำแดง ตัวต่อไปเราก็ต้องแทง ดำ ออกแดงผิดไม่เป็นไร นะฮะอันนี้ส่วนมากเอ่อ พริ้วไหวธรรมดาเนี่ยผมจะแทงแบบไม่อัพเงิน นะฮะเพราะว่าในการเล่นของจริงบางทีเราไปเปิดขอนแรกเนี่ยมันก็จะถูกมากกว่าผิดเราจะดูแบบเลี้ยงหล่อเลี้ยงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นน้อยๆเพื่อจะเดินเป็นเส้นตรงเอาไว้ว่าเราจะหาตัวว่ามันจะกินอะไรเพื่อเราจะใช้ สูตรที่เราจะเรียนในบทต่อๆไปเอามาใช้นะฮะเราก็อ่านสามตัวครับเราผิดนี่ฮะ ดำดำต้องแทงดำมันออกแดงแต่มันก็ความจริงมันก็ยังอยู่ในชุดนะฮะคราวนี้ก็คือเราก็ต้องแทง ดำ นะฮะถึงผิดมันก็ไม่เป็นไรมันอยู่ในชุดนะฮะ อ่าผิดอีกไม่เวลาอีกอ้าว เราผิดสองตัวแล้ว เห็นไหม เราก็ดูแดง แดง ดำหรือดำแดงแดง ตัวนี้ เราต้องแทงอะไรครับเราก็แทงทางแดง อ้าวผิดอีกแล้วเห็นไหมฮะ ผิดแล้วเนี่ยคราวนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้ว ยังไม่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ตัวสุดท้ายแล้วที่เราจะแทง นะฮะ ก็คือแทง แดงแดงดำแดงผิดอย่างนี้ถ้าเป็น ผมเล่นก็ถือว่า แตกแต่ช่างมันเป็นไพ่เฮงซวยนะฮะอันนี้คือวิธีเปิดไพ่ สุดท้ายแล้วก็เราก็เราก็ลองเปิดไปเรื่อยๆเพื่อที่ที่ให้คล่อง ผมบอกแล้วว่ามันคือไพ่เฮงซวยไพ่เราไม่ได้มีนั่นแต่ว่ามันก็แตกเห็นไหมฮะว่ามันจะกินมาก็คือเป็นไพ่คู่ เห็นไหมฮะไพ่คู่ ชุดนี้ถูกปุ๊บส่วนใหญ่มันจะมาแบบนี้เลยไพ่ที่กินเนี่ยไพ่คู่เราจะแตกกัน นะ เอาละครับตอนนี้มันก็จะเริ่มพลิกแหละพอเราเดินสุดมาเป็น แดงดำดำแทงดำ โอ้ต้องหลายทีกว่าจะออกนะฮะ แล้วก็อ่านต่อไปเลย ส่วนมากเนี่ยมันจะพอเราถูกเข้าชุดของมันแล้วเนี่ยมันจะถูกต่ออย่างเงี้ย กับตรงนี้ นะฮะเนี่ยตรงนี้กับตรงนี้ถ้ามันออกอ่าแดงมาส่วนใหญ่ตรงนี้จะถูกนะฮะ น่ะแดงละส่วนใหญ่ตรงนี้มันดำส่วนมากนะฮะ แต่ส่วนอันนี้มันเป็นไพ่เฮงซวย แต่เวลาที่เราเล่นกันผม สักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นดำเราก็วนไปอีก หนึ่งสองสาม นะมันก็ถูกอีก แดงแดงแดงเป็นน้ำเงินนะเราก็แทงไปอ่าผิดแดงก็เป็นแดงแดงแดงเป็นน้ำเงินมันก็ย่ำอยู่กับที่อย่างนี้เห็นไหมฮะมันก็จะถูก นะฮะเพราะฉะนั้นในหนึ่งชุดนี้เราแตกชุดนี้ สี่ตัว หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ก็ตรงนี้แตกก็เราเสียไปร้อยห้าสิบ เรามาถูกตัว เรามาถูกตัวนี้ หนึ่งสอง สามอันนี้เจ้าสอง สามสี่ถึงมาถึงตัวนี้ เรากำไรหนึ่งชิปท่านลองดูสิครับ ท่านลองดูอันนี้ เอาใหม่นะ ดำแดงดำให้แทงดำ ถูก นะตัวนี้ตัวที่ถูก ถูก หนึ่งตัวหนึ่งชุด เราจะหาตัวต่อไปก็คือตัวนี้เราก็ต้องอ่าน ถอยหลังไป หนึ่งสองสามให้แทงดำมันออกแดงผิดเสียหนึ่งตัว นะฮะ เราไม่ถอยหลังไปหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองสามแทงดำผิดผิดสองตัวนะฮะ เอามาถอยหลังไป หนึ่งสอง สาม แทงแดงผิด เอ่อหนึ่งสองสามแทงแดงผิดอ๋อเมื่อกี้ผมพูดผิดผิดเพราะว่าถ้าเราไปใส่ option มันค่อนข้างจะถูกแต่นี่ว่า เมื่อกี้ผิดไปนิดนึงไฟเฟนะครับเรา เราเราเรา บางทีมั่วๆไปนิดผมเพราะผมก็ไม่ใช่เป็น เป็นวิทยากรอาชีพเรามาถูกตัวนี้ หนึ่งหนึ่งสองสามตัวนี้ หนึ่งสองสามตัวนี้ถูก หนึ่งสองสามตัวนี้ผิด หนึ่งสองสามตัวนี้ถูก หนึ่งสองสามตัวนี้ผิด หนึ่งสองสามตัวนี้ถูก มันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่ท่านอย่าไปคาดหวังเพราะว่าสูตรเนี่ยเราเอาไปประกอบเป็น pattern ใหญ่ เอาไปประกอบเป็น ภาพรวม นะสมัยก่อนเนี่ยสูตรตัวนี้ผมแทงยี่สิบแปดตัวติดอะไม่มีการซ่อมอะไรเล่นตัวเดียวโดดๆเลยตัวร้อยสองร้อยอย่างเงี้ยหรือสามร้อยห้าร้อยก็เล่นโดดๆเลยถูกยี่สิบแปดตัวเลยไพ่กระดองกระแดงเขาเรียกว่าไพ่เฮงซวย แต่สมัยก่อนนี่ มันเทคโนโลยีไม่เท่าไหร่ผมเล่นโต๊ะที่เขาไม่เปลี่ยนไพ่เลย เอาวนไปวนมา จนทั้งเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไพ่กันเห็นไหมฮะมาแต่ละสำรับ ถ้าเขาคาสิโนเขาแน่จริงเขาก็ต้องเอามาตั้งให้เรา เลือกเลยจะเอาสำรับไหน นะทำเบอร์มาเลยชี้เบอร์หนึ่งเบอร์สองจับฉลากให้ผู้เล่นจับฉลากเลยไม่ได้ส่งมาให้เราเล่นนะครับ เราก็ต้องดูครับกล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  กลที่เขาได้เปรียบเราอ่ะมันมีเยอะ สุดท้ายเวลาถ้าเกิดว่าเล่นไป พยายามให้อยู่ในแนวบวก ใจต้องเย็นถ้าเราใจร้อนเป็นอันว่าชีวิตเราจบ นะครับ ไว้เดี๋ยว ช็อตสองเรามาตามเรื่อง อ การใส่ option นะครับอันนี้ก็ใครลองฝึกเล่นแล้วก็ไปลองเล่นๆดูก็ได้ไปดูใน ในออนไลน์ดูการออกของสกอร์ นะฮะ เพราะว่ามันตัวนี้มันแทงต่อเนื่องได้ทุกตัวแต่ถ้าเกิดถ้าเกิดว่า ท่านที่เล่นได้อยู่แล้วในแบบที่ท่านเข้าใจท่านก็เล่นไปแต่ว่าถึงเวลามันก็ต้องเปลี่ยนเพราะพวกนี้มันเปลี่ยนตัวแทงได้ มันแทงได้ทุกตัวแต่การแทงทุกตัวก็คือเขาจะทำมากินเรา มากกว่าที่ เราจะไปกินเขาเราก็ขาดทุนเพราะนั้นก็จะมีพวกมังกรพวกปิงปองมาเยอะหรือไพ่คู่มาเยอะท่านสังเกตดูสิ นะ เวลาท่านเสียในสูตรพริ้วไหวธรรมดาเอาละขอบพระคุณในชุดแรกครับ ชาวนักสู้บาคาร่าทั้งหลาย